ปัญหาหลักที่เราเผชิญเกี่ยวกับการสร้างและการเรียกคืนความทรงจำโดยทั่วไป คือเรื่องของการทำงานของสมอง ปัญหานี้สามารถแบ่งออกได้เป็นหลายส่วน ส่วนหนึ่งคือเรื่องของพฤติกรรมและกิจกรรมของเรา ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเพียงพอ ไม่รับประทานอาหารที่ถูกต้อง หรือนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งเหล่านี้สามารถส่งผลกระทบต่อความสามารถในการสร้างและเรียกคืนความทรงจำได้ อีกเหตุผลหนึ่งคือความเป็นไปได้ที่สารสื่อประสาทจะผลิตออกมาได้ไม่เหมาะสม หรือไม่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในร่างกายของเรา ตัวรับสารสื่อประสาทในร่างกายของเราบางครั้งก็ลดความไวลงทำให้ไม่สามารถรับรู้สารสื่อประสาทได้ง่ายนัก และนั่นทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถเรียกคืนความทรงจำเหล่านั้นได้ สมองของเราจึงทำงานลำบากขึ้น และร่างกายของเราได้ผลกระทบจากสิ่งนั้น อินเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์อย่างมาก โดยส่วนผสมหลายชนิด ทำให้มีประโยชน์ที่หลากหลาย โดยทั้งหมดมุ่งเน้นไปที่การบำรุงสมอง หนึ่งในประโยชน์นั้นก็คือการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง เมื่อเลือดไหลเวียนดีขึ้น คุณจะได้รับสารอาหารที่เพิ่มขึ้น ได้รับออกซิเจนและกลูโคสไปเลี้ยงสมองมากขึ้น และยังได้รับประโยชน์อื่นๆ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อินอย่างเต็มที่อีกด้วย สารอาหารทั้งหมดจะถูกส่งไปถึงสมองของคุณในระดับสูงขึ้น เพราะการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้น ส่วนผสมแต่ละชนิดมีประโยชน์เฉพาะตัว ไม่ว่าจะช่วยปรับปรุงการผลิตสารสื่อประสาท หรือช่วยเพิ่มความไวของตัวรับสาร หรือแม้แต่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซึ่งแต่ละอย่างมีประโยชน์ในแบบของมัน และเมื่อเราใช้สิ่งนี้ ศักยภาพของสมองของเราจะถูกดึงออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ทำให้เราสามารถใช้สมองที่เรามีอยู่ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด สมองเป็นอวัยวะที่น่าทึ่ง และมีความสามารถที่เหนือกว่าที่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่จะใช้ประโยชน์จากมันได้ ส่วนผสมหลักที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์นี้คือใบแปะก๊วย ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยม เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมชอบใช้มาก ฟอสฟาติดิลเซอรีน ซึ่งช่วยให้สมองได้รับเซอรีนในปริมาณที่เพียงพอ อัลฟา จี พี ซี ซึ่งช่วยให้สมองได้รับโคลีน และวิตามิน บี รวมที่คัดสรรมาอย่างดี วิตามิน บี รวมชุดนี้ทำงานร่วมกันกับส่วนผสมอื่นๆอย่างกลมกลืน ทั้งหมดนี้คือส่วนผสมหลักที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ และสารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อิน สามารถแบ่งออกได้หลายประเภท แต่ก็เริ่มทานได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย อย่างเช่น นักเรียนมัธยมต้น มัธยมปลาย นักศึกษามหาลัย หรือรวมถึงผู้ที่กำลังศึกษาเราเรียน คนที่อ่านหนังสือและทำการบ้านอยู่ตลอดเวลา และยังมีนักธุรกิจทั้งชายและหญิง คนวัยทำงานรวมถึงผู้สูงอายุด้วย คนที่อายุมากขึ้น ซึ่งผมเองก็คงจะจัดอยู่ในหมวดนั้นด้วย เมื่อเราอายุมากขึ้นสมองเราจะเริ่มเสื่อมลง นั่นทำให้เราเป็นผู้บริโภคหลัก เพราะเราต้องการประโยชน์ทุกอย่างในผลิตภัณฑ์นี้ และไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใด คุณจะได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอน เทคโนโลยี gel strip นั้นน่าทึ่งมาก เพราะช่วยให้เราสามารถทานส่วนผสม ที่โดยปกติต้องอยู่ในรูปแบบแคปซูล หรือรูปแบบที่ต้องกลืน ซึ่งส่วนผสมเหล่านั้นจะต้องเข้าไปในกระเพาะอาหารและกระเพาะจะย่อยสลายทิ้งไปในจำนวนมาก กรดในกระเพาะอาหารไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันส่วนผสมเหล่านี้ เมื่อใช้ gel strip เพียงแค่วางไว้บนลิ้น มันจะแปะติดเพดานปากและค่อยๆละลายไปเอง ซึ่งส่วนผสมหนึ่งจะถูกดูดซึมผ่านกระพุ้งแก้มและลิ้น ใต้ลิ้นของคุณและเข้าสู่กระแสเลือด มันมีประโยชน์อย่างมากและไม่ถูกทำลายโดยกระเพาะอาหาร ประโยชน์ของเทคโนโลยี gel strip คือการได้รับประโยชน์จากส่วนผสมที่เราใช้อย่างเต็มที่ โดยขนาดที่กระทัดรัดของ gel strip เราจึงสามารถใส่ส่วนผสมในปริมาณเพียงน้อยนิดได้ แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่เกินคาดจากมัน ดังนั้นแม้เราจะใช้ในปริมาณเพียง หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัม แต่ร่างกายเราจะรู้สึกถึงผลลัพธ์ได้มากกว่านั้นมาก ในทางกลับกัน หากคุณต้องกลืนสิ่งนั้นลงไปในกระเพาะอาหาร สารสำคัญอาจถูกกรดทำลายได้ ประโยชน์ของเทคโนโลยี gel strip คือการดูดซึมใต้ลิ้น และการดูดซึมในกระพุ้งแก้ม คุณอาจต้องกลืนไปบ้าง แต่สารสำคัญส่วนใหญ่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและกระแสเลือด ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ทรงประสิทธิภาพ จากส่วนผสมแต่ละชนิดได้อย่างเต็มที่ และนี่คือข้อสรุปสั้นๆที่ได้จากประโยชน์ของเทคโนโลยี gel strip ครับ